Every Day with God Podcast ใช้เวลาประจำวันเพื่อการเติบโตและลงลึกในพระเจ้า อ่านพระคัมภีร์ในหนึ่งปีกับนิกกี้และพิพา กัมเบล โดยพันธกิจ Alpha International ประจำวันเสาร์ที่ 28 มิถุนายน 2025 วันที่ 179 การเผชิญหน้าอันทรงพลัง ข้อพระคัมภีร์ประจำวัน พระธรรมสดุดีบทที่ 78 ข้อ 32 ถึง 39 1 พงศ์กษัตริย์บทที่ 20 ข้อ 1 ถึงบทที่ 21 ข้อ 29 กิจการอัครทูตบทที่ 18 ข้อ 9 ถึงบทที่ 19 ข้อ 13 เมื่อไม่กี่ปีก่อน เดวิด ทนายความหนุ่มคนหนึ่ง ได้เข้าร่วมอัลฟากับเรา ตั้งแต่คืนแรกที่มานั้น เขาได้บอกกับเราอย่างตรงไปตรงมาว่า เขาไม่เชื่อว่าพระเจ้าเป็นจริง และจุดประสงค์ที่เข้ามาร่วมการประชุม ก็เพื่อจะมาทำลายบรรยากาศ ซึ่งเขาก็พยายามทำเช่นนั้นทุกครั้งที่มา มีหลายคนที่มาด้วยท่าทีที่คล้ายกับเดวิด แต่ภายหลังการประชุมไประยะหนึ่ง พวกเขาเกิดการเปลี่ยนแปลงชีวิต ซึ่งต่างจากเดวิด ที่ตลอดหลักสูตร เขาไม่มีการเปลี่ยนแปลงเลย หลังการพูดคุยในหัวข้อ ฉันจะต่อต้านความชั่วร้ายได้อย่างไร ซารา หญิงสาวที่ไม่ใช่คริสเตียน ในกลุ่มเดียวกัน บอกกับเราว่า เธอไม่เชื่อในอำนาจของความชั่วร้ายว่ามีอยู่จริง และนี่เป็นอุปสรรคใหญ่ ที่ขัดขวางเธอไม่ให้รับเชื่อในพระคริสต์ แต่ในคืนเดียวกันนั่นเอง จู่ๆเดวิดก็โกรธจัดขึ้นมา โดยไม่มีสาเหตุ และไม่มีท่าทาง ราวกับกำลังถูกอำนาจมืดควบคุมอยู่ เขาข่มขู่ผู้ช่วยคนหนึ่งในกลุ่มของเราอย่างน่ากลัว ซาราบังเอิญได้เห็นเหตุการณ์ เธอสังเกตเห็นฤทธิเดชของพระเจ้าทำงานผ่านปฏิกิริยาที่อ่อนโยนและสงบของผู้ช่วยคนนั้น ตาของเธอเปิดออกต่อความจริงฝ่ายวิญญาณ และคืนนั้นเอง เธอได้เปิดใจต้อนรับพระเยซู เป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าของเธอ จอห์น วิมเบอร์ ผู้ก่อตั้งพันธกิจและขบวนการวินยาร์ด Vineyard Movement ได้นิยามการเผชิญหน้าอันทรงพลังว่า เป็นการปะทะกันระหว่างแผ่นดินของพระเจ้ากับแผ่นดินของซาตาน เปาโลเขียนไว้ในเอเฟซัสบทที่ 6 ข้อ 12 ว่า เพราะเราไม่ได้ต่อสู้กับเนื้อหนังและเลือด แต่ต่อสู้กับพวกภูตผีที่ครอบครอง พวกภูตผีที่มีอำนาจ ฤทธิเดชของพระเจ้าที่อยู่ในคุณนั้น ยิ่งใหญ่กว่าอำนาจของมารนัก ในสดุดีบทที่ 78 ข้อ 32 เราเห็นว่า พระเจ้าทรงต้องการให้เราเรียนรู้จากความผิดพลาด และไม่ทำบาปซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่ประวัติศาสตร์ประชากรของพระเจ้า คือ ถึงกระนั้นพวกเขาก็ยังทำบาปต่อไป พระเจ้าทรงเคารพเสรีภาพของเรา แม้พระองค์ทรงมีฤทธิ์อำนาจล้นเหลือ พระองค์ก็ไม่ทรงบังคับเรา ในพระธรรมกิจการบทที่ 18 เราเห็นเปาโลเป็นตัวอย่างของผู้ที่เต็มล้นด้วยฤทธิเดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์ เขาเผชิญกับการต่อต้านอย่างรุนแรง แต่พระเจ้าตรัสกับเขาในนิมิตว่า อย่ากลัวเลย แต่จงกล่าวต่อไป อย่านิ่งเสีย เพราะว่าเราอยู่กับเจ้า และจะไม่มีใครต่อสู้ทำร้ายเจ้า พระเจ้าตรัสเช่นนี้ เพราะทรงรู้ว่า เปาโลกำลังถูกทดลอง ให้กลัว ให้เลิกพูด และให้เงียบเสีย ในกิจการบทที่ 19 ข้อ 12 เราเห็นฤทธิเดชของพระเจ้าทำงานผ่านเปาโลอย่างอัศจรรย์ จนแม้แต่ผ้าเช็ดหน้ากับผ้ากันเปื้อนที่ถูกต้องตัวเปาโล เมื่อนำไปวางบนคนป่วย โรคก็หาย และผีร้ายก็ออกจากเขา ฤทธิเดชนี้ยิ่งใหญ่จนมีคนพยายามเลียนแบบ แต่โดยไม่มีความเชื่อที่แท้จริง จึงนำมาซึ่งผลร้าย เราส่วนมากไม่ชอบการเผชิญหน้า แต่บางครั้งพระเจ้าทรงเรียกเราให้เผชิญหน้ากับความชั่วร้าย ใน1พงกษัตริย์บทที่ 20 ข้อ 11 เล่าเรื่องของกษัตริย์อาหับ เมื่อเบนฮาดัดกษัตริย์แห่งอารัมโจมตีอาหับ ถึงแม้อาหับจะชั่วร้าย แต่เขากล่าวถ้อยคำที่ชาญฉลาดว่า ขอท่านผู้สวมเกราะ อย่าอวดอ้างอย่างผู้ที่ถอดเกราะแล้วเลย เป็นเรื่องไม่ดีที่จะโอ้อวดก่อนได้รับชัยชนะ เอลียาเป็นตัวอย่างของผู้ที่กล้าเผชิญหน้ากับความชั่วร้าย เมื่อพระเจ้าทรงสั่งให้เขาไปพบกษัตริย์อาหับ เขาไม่ลังเล เขากล่าวหาอาหับถึงการฆาตกรรมนาโบธและขโมยไร่องุ่น เขาเตือนว่าการพิพากษาของพระเจ้าจะตกลงบนอาหับ คำพูดของเอลียาใน1พงกษัตริย์บทที่ 21 ข้อ 27 นั่นทรงพลังจนทำให้อาหับกลับใจใหม่ พระคัมภีร์บรรยายว่า พระองค์ก็ฉีกฉลองพระองค์ ทรงสวมผ้ากระสอบ ถืออดอาหาร และทรงดำเนินไปมาด้วยความสำนึกผิด การเผชิญหน้าอันทรงพลังระหว่างความดีและความชั่วร้ายยังคงเกิดขึ้นในปัจจุบัน บางครั้งพระเจ้าทรงเรียกเราให้กล้าเผชิญหน้ากับความชั่วร้าย ไม่ใช่ด้วยกำลังของเราเอง แต่ด้วยฤทธิเดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่อยู่ในเรา ลองใช้เวลาสักครู่ในวันนี้ เพื่อใคร่ครวญว่า คุณเคยมีประสบการณ์ที่ต้องเผชิญหน้ากับความชั่วร้ายไหม คุณได้พึ่งพาฤทธิเดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์อย่างไร คุณจะหนุนใจผู้อื่นเมื่อต้องเผชิญหน้ากับสิ่งเหล่านี้ได้อย่างไร ให้เราอธิษฐานด้วยกันค่ะ พระเจ้าที่รัก เราขอบพระคุณพระองค์ที่ทรงมอบพระวิญญาณบริสุทธิ์ให้ประทับอยู่ในเรา ขอบคุณฤทธิเดชของพระองค์ที่ทรงช่วยเราเมื่อต้องเผชิญหน้ากับความชั่วร้าย ขอทรงประทานความกล้าหาญให้เรา และช่วยเราให้วางใจ ให้เราเป็นเหมือนเอลียาและเปาโล ที่ยืนหยัดเพื่อความจริงและความชอบธรรมของพระองค์ เราอธิษฐานในพระนามพระเยซู อาเมน หากท่านต้องการอ่านบทอธิบายเพิ่มเติมสำหรับข้อพระคัมภีร์ทั้ง3ส่วน ได้แก่ ปัญญานิพนธ์ พันธสัญญาใหม่ และพันธสัญญาเดิม ท่านสามารถศึกษาร่วมกับพวกเราได้ที่ลิงก์ในคำอธิบายใต้คลิปนี้ Every Day with God หวังเป็นอย่างยิ่งว่า การเดินทางตลอดทั้งปีนี้ จะช่วยให้ทุกท่านได้เติบโตและลงลึกกับพระเจ้ามากขึ้นในทุกๆวัน ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ